มดดำมาอยู่ที่ต้นฝรั่งและมาอยู่ที่ผลฝรั่ง มาทำอะไรมาสร้างความเสียหายอะไรให้กับต้นฝรั่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะพามาชมในสวนฝรั่งนะครับว่าเราเจอแมลงศัตรูพืชอะไรแล้วก็ที่สมาชิกถามมาตัวไหนที่มันตรงนะครับผมจะทำวิดีโอแล้วก็เอามาฝากกันเพื่อให้การแก้ไขเนี่ยจะได้แก้ไขได้ถูกต้องตรงจุดนะครับวันนี้เองผมเจอว่า มีมดดำนะครับขึ้นมาที่ต้นฝรั่งต้องบอกว่า มันพบเจอน้อยมากนะครับถ้าเจอมดดำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะชอบไปอยู่ตามต้นมะขามเทศนะครับต้นมะม่วงก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แต่คราวนี้วันนี้มันมาอยู่ที่ต้นฝรั่งด้วยแล้วผมก็เลยไล่ตาม สายเส้นทางที่มันเดินอยู่เนี่ยมาว่ามันมาทำอะไรที่ดอกฝรั่งนะครับมาทำอะไรที่ผลฝรั่งก็พบว่า มดดำพวกนี้นะครับมันมาอาศัย แล้วก็เลี้ยงดูเพลี้ยแป้งครับ ซึ่งการที่มันเลี้ยงดูเพลี้ยแป้งแล้วมันมาเดินอยู่ที่ ต้นฝรั่งเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรจากการที่มันมาเลี้ยงเพลี้ยแป้งก็คือเหมือนที่ผมเคยเล่านะครับทุกๆเพลี้ย ถ้ามีมดเข้าไปเกี่ยวข้องและมดเข้าไปอยู่เนี่ย มันมาเลี้ยงเพื่อดูดกินน้ำหวานครับเวลาเพลี้ยเนี่ยมันถ่ายมูลออกมาซึ่งถ้าเพลี้ยมาอยู่แล้วไม่มีมด มาอยู่กับมันนะครับ เราจะพบว่ามันจะเกิดราดำบริเวณใต้ใบ ที่มดพวกนี้มันอยู่สูงกว่านะครับเพราะว่า ต้องบอกว่า เพลี้ยมันอยู่สูงกว่านะครับ มันจะขับถ่ายมูลลงมานะครับแล้วก็จะอยู่บนใบต้นไม้ของเราแล้วก็จะเกิดเป็นราดำในที่สุดคราวนี้ ไอ้พวกมดดำพวกนี้นะครับมันพาเพลี้ยแป้งมาอยู่เพลี้ยแป้งเนี่ยมาดูดกินน้ำเลี้ยง ผลฝรั่งของเรานะครับรวมทั้งถ้ามันไปอยู่ที่ยอด มันก็จะไปดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอดไปอยู่ที่ดอกก็ดูดกินน้ำเลี้ยงที่ดอกตั้งแต่ดอกเริ่ม บานกลีบเกสรร่วงเนี่ยมันก็จะเริ่มไปดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วการที่เราจะกำจัดมดพวกนี้เรากำจัดได้ยังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่า มันพาเพลี้ยอะไรมาอยู่เช่นต้นนี้มันพาเพลี้ยแป้งมาอยู่นะครับเราก็ต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยแป้ง แล้วสารกำจัดเพลี้ยแป้งมีอะไรบ้างนะครับก็คือสารที่เราใช้กันอยู่ไทอะม็อกแซมแบบผง อาบาแมกตินที่เราใช้เป็นแบบน้ำเราก็สามารถเอามาพ่นกำจัดได้ คาร์บอริล85ก็สามารถพ่นกำจัดได้นะครับกำจัดมด แต่จะไม่ค่อยได้ตรงตัวกับเพลี้ยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครมีสารไทม็อกแซมนะครับที่เป็นแบบผงเนี่ย ตัวนี้จะมีความสามารถ ที่กำจัดเพลี้ยแป้งได้ตรงตัวนะครับแล้วเพลี้ยแป้งเองนะครับการกำจัดนั้น เราควรจะต้อง กำจัดไข่ด้วยนะครับก็คืออาจจะต้องใส่พวกสารไวต์ออยล์พวกนี้ ร่วมกันกับสารไทอะม็อกแซมพ่นเข้าไปในถังเดียวกันครับ แล้วก็สารเร่งประสิทธิภาพเพื่อไปทำลายเกาะ ที่เป็นแป้งปกคลุมอยู่บริเวณ ผิวของตัวเพลี้ยแป้งเนี่ย จะได้ให้สารเนี่ยแทรกซึมเข้าไปนะครับแล้วก็จะได้กำจัดได้ซึ่งเวลาเราพ่นนะครับเราจะสามารถ กำจัดมดไปด้วยกำจัดเพลี้ยไปด้วย เวลาเรากำจัดไปแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูผล ว่าเราพ่นทั่วถึงไหมกำจัดได้ทั้งหมดไหมเพราะว่าถ้าเกิดเรายังกำจัดไม่หมดนะครับ เพลี้ยแป้งมันจะฟักตัวออกมานะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นตัวเต็มวัยต่อไป ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่เรียกว่ากำจัดได้หมดเพลี้ยแป้งมันมีปริมาณที่เรียกว่าไข่ เล็กๆเยอะมากนะครับที่เวลาเพลี้ยแป้งมันขับเคลื่อนไปหรือว่ามันไปอยู่ที่นู่นที่นี่เนี่ยมดพวกนี้เองนะครับที่มันจะพาไปดังนั้นการที่เราพบเห็นมดดำอยู่บนต้นฝรั่งก็ให้รู้ไว้เลย มันมาเลี้ยงเพลี้ยแน่นอนแต่ก็ต้องมาดูว่ามันเลี้ยงเพลี้ยอะไร เพราะว่าบนต้นฝรั่งส่วนใหญ่เราจะเจอเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยอ่อนสีดำ แล้วก็แมงหวี่ขาวส่วนใหญ่แมงหวี่ขาวมดจะไม่ค่อยมาเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันมีปีกมันสามารถบินมันไปได้แต่ถ้าเป็น เพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยอ่อนอะไรพวกนี้มดมันจะมาคอยเฝ้า เพื่อดูดกินน้ำเลี้ยง เพื่อดูดกินน้ำหวานที่เพลี้ยมันถ่ายมูลออกมานะครับวันนี้ก็เอามาฝากไว้เพื่อใครเจอเหมือนของผมจะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้องครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ